ที่ใช้งาน มี3ปุ่มนะครับ ปุ่มล็อกอยู่บนสุด ตรงกลางคลายล็อก ข้างล่างสุดเอาไว้สตาร์ทเครื่องนอกรถ ครับเวลาล็อกมันจะมีเสียง1ทีครับ คลายล็อกมีเสียง2ที ถ้าพี่จะสตาร์ทเครื่องนอกรถอ่ะรถพี่มันต้องล็อกอยู่ ต้องอยู่ในโหมดที่ล็อกแบบนี้ ครับรถต้องล็อก แล้วก็กดปุ่มล่างสุดเลยครับค้างไว้5วิ พอครบ5วิก็ปล่อยไม่ต้องทำอะไรเดี๋ยวเขาสตาร์ทเอง สตาร์ทเครื่องให้ ทีนี้ ถ้าเราสตาร์ททิ้งไว้แบบนี้แล้วเราไม่กดรีโมทเลย อีก10 นาทีมันก็จะดับเครื่องเอง แต่ถ้าเราสตาร์ทไว้แล้วเราไปกดคลายล็อก แล้วมันจะไม่ดับอีกเลยที่ต้องขึ้นไปดับข้างบนรถ ครับ คืออย่างเงี้ยถ้าพี่อยู่บ้านพี่จะ warm เครื่องรถพี่กดสตาร์ทเสร็จปุ๊บพี่ไปธุระได้เลยเดี๋ยวรถเขาดับเครื่องของเขาเอง ครับแล้วก็ถ้าจะดับพี่ก็ทำเหมือนตอนสตาร์ทก็กดปุ่มข้างล่างสุดค้างไว้ เครื่องยนต์ดับแต่ประตูไม่เปิดนะครับประตูเข้าไม่ได้ถ้าพี่จะเปิดก็ unlock ด้วยตัวเอง นี่มาดูปุ่ม push start ตัวปุ่ม push start นะครับถ้าพี่ไม่เหยียบเบรกมันจะเป็นเปิดกุญแจรถนะครับ เปิดกุญแจรถคือแตะหนึ่งครั้งเป็น ACC มีไฟสีฟ้ากระพริบแบบนี้นะครับ ATC ก็เปิดวิทยุได้ชาร์จโทรศัพท์ได้นะครับ กดอีกหนึ่งครั้งจะเป็นไฟ on ครับเป็นไฟ on ไฟ on ก็คือมันก็จะเปิดทุกอย่างในรถหมดเลยครับเปิดไฟใช้ได้ทุกอย่าง ครับกดอีกหนึ่งครั้งปิดครับ ครับถ้าพี่จะสตาร์ทเครื่องพี่ต้องเหยียบเบรกด้วยเหยียบเข้าไปแล้วไฟตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าติดค้าง ถ้าเป็นสีฟ้าติดค้างคือพร้อมสตาร์ทครับพี่แตะหนึ่งครั้งแล้วปล่อยเลย เขาสตาร์ทเครื่องของเขาเอง ในระหว่างที่สตาร์ทเครื่องอยู่แบบเนี้ย กดได้ไม่มีอะไร แต่ถ้าพี่เหยียบเบรก กดดับเลยครับ นะครับในระหว่างที่สตาร์ทเครื่องขับรถนะครับมันจะมีการล็อกประตูให้อัตโนมัติ ล็อกให้อัตโนมัติ ตัวล็อกให้แบบนี้นะครับประตูล็อกหมดเลย ขับเครื่องเข้าคลายล็อกให้เลย แต่ระหว่างขับรถอยู่ถ้าพี่แวะธุระแล้วไม่อยากดับเครื่องลงจากรถพี่ก็ลงได้เลยครับเอารีโมทล็อกได้ลงอย่างนี้ ลงมารีโมทล็อกได้ ประตูล็อกได้ ถ้าสตาร์ทเครื่องอยู่แล้วใช้รีโมทล็อกรถไม่มีไฟเลี้ยวไม่มีเสียงประตูล็อกอย่างเดียว ถือรีโมทเดินไปได้เดินกลับมาก็คลายล็อกขึ้นรถได้ ขับต่อได้เลยมันไม่ดับ ถ้าพี่จะดับพี่ต้องกดดับเอง ทีนี้ไอ้เจ้าปุ่มตัวเนี้ยมันเป็นการขโมยด้วยถ้าพี่ล็อกไว้ ปุ่มนี้มันใช้ไม่ได้มันจะไม่ให้สตาร์ท นะครับมันจะเปิดสตาร์ทไม่ได้ ไม่ให้อนุญาตไม่อนุญาตให้สตาร์ท ต้องกับตัวนี้แล้วครับถึงจะสตาร์ทได้ ทีนี้เจ้ารีโมทตัวเนี้ยมันเป็น smart key ด้วยครับก็คือพี่ถือรีโมทเข้าใกล้รถมันจะคลายล็อกให้ ถือออกจากรถมันจะล็อกให้เดี๋ยวผม test ให้ดู auto lock auto lock ให้ ถ้าเข้าใกล้รถระยะเมตรนึงครับมันจะ auto คลายล็อกให้ ตัวรีโมทเข้าใกล้ระยะหนึ่ง ทีนี้ถ้าพี่อยู่บ้านนะ เวลาอยู่บ้าน ถือเข้าเข้าออกออกเดี๋ยวล็อกเดี๋ยวคลายใช่ไหม ปิดการใช้งานด้วยการกดล็อกหนึ่งทีครับ ถ้าพี่กดล็อกแล้วแบบเนี้ย พี่ต้องถือรีโมทมาพี่กดคลายเองมันถึงจะเปิดได้ไม่งั้นถ้าพี่ถือเข้าออกเดี๋ยวมันล็อกเดี๋ยวมันคลายมาพี่ก็กดล็อกไปเลย แล้วก็ตัวนี้มาซ่อนกุญแจไว้ในนี้นะครับมันจะมีที่เอากุญแจออกก็กดสไลด์แล้วตัวนี้ออกมา กุญแจอยู่ในนี้เอาไว้ใช้กรณีที่แบบถ่านมันหมดเปิดเข้าไปในรถเอาไว้ไปขายเข้าไป แล้วมันก็จะมีปุ่มฉุกเฉินอยู่ในรถเอาไว้ยกเลิกระบบนะครับ มีปุ่มอยู่ในนี้ครับ ล็อกไว้ แล้วรีโมทมันพังใช่ไหม เข้ามาในรถมันไม่ให้สตาร์ทครับ ก็